เคยคิดไหมครับว่าทำไมเรื่องแดร็กคูล่าถึงอยู่ในหัวคนทั่วโลกมานับร้อยปี แล้วเคยสงสัยไหม ผู้ชายที่ใส่สูทสีดำมีเขี้ยวยาวชอบดูดเลือดของมนุษย์ทำไมถึงไม่เคยตาย แต่ถ้าผมบอกว่าแดร็กคูล่าในประวัติศาสตร์นั้นสามารถอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์ล่ะ คุณจะว่าไง สวัสดีครับ ผมมาวินครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเสียงกระซิบจากอดีต และนี่คือ EP แรกของรายการนี้ครับทุกคนกับเรื่องแดร็กคูล่าครับ
ตำนานแห่งรัตติกาลอมตะ กาลครั้งหนึ่งกลางหุบเขาคาเพเทียน ที่หมอกหนาทึบจนกลืนกินแสงจันทร์ มีอาณาจักรหนึ่งที่ชื่อว่าวาลาเคียน และเจ้าชายที่ชื่อว่าวลาดเทเปส วลาดเทเปสเติบโตมากับสงครามตั้งแต่เขายังเยาว์วัย เสียงดาบกระทบกับโลหะเป็นเสียงกล่อมนอนของเขา เขาเรียนรู้ตั้งแต่เยาว์วัยว่าความอ่อนโยนเป็นจุดจบของความอ่อนแอ หัวใจของเขาแข็งดังเหล็กเย็น จนกระทั่งเขาได้พบกับหญิงสาวที่ชื่อว่าอิซาเบล หญิงสาวจากโบสถ์เก่าที่คอยดูแลคนบาดเจ็บจากสงครามในยามค่ำคืน พวกเขามักนั่งเล่นด้วยกันใต้เทียนเล็กๆ เธอสวดภาวนาให้คนตาย ส่วนเขาเฝ้ามองเธอสวดเหมือนสวดต่อให้กับชีวิตตัวเอง วลาดไม่เคยพูดคำว่ารัก แต่ทุกครั้งที่เขามองตาเธอ โลกที่เต็มไปด้วยเลือดก็เหมือนหยุดหมุน และเธอเองก็เข้าใจโดยที่ไม่ต้องพูดอะไรสักคำ แต่แล้ววันหนึ่งสงครามก็กลับมา วลาดต้องออกจากเมืองอีกครั้ง และข่าวลือก็ได้แพร่หลายว่าเขานั้นถูกสังหาร เมื่ออิซาเบลได้ยินแบบนั้น หัวใจของเธอแทบแตกสลาย เธอปีนขึ้นหอคอยสูงสุดของปราสาทหวังจบชีวิตตัวเอง และเธอนั้นได้สวดขอพรต่อพระเจ้า ก่อนที่เธอจะโดดลงมาสู่แม่น้ำเบื้องล่าง เมื่อวลาดกลับมาถึง วลาดได้พบร่างของอิซาเบล วลาดเสียใจมาก เขาจึงได้กรีดมือของตัวเอง และได้นำเลือดที่ไหลลงมา ผสมกับเลือดของอิซาเบล แล้วอุ้มเธอไว้แนบอกด้วยความสิ้นหวัง เขาได้สาบานขึ้นสู่ฟ้าว่าหากพระเจ้าพรากเธอไป ข้าจะขอสาปให้ความรักของข้าอยู่เหนือความตาย หลังจากที่เขาพูดเสร็จเลือดของเขาได้ผสมกับเลือดของเธอ พระจันทร์ได้กลายเป็นสีแดง เงาของมังกรกลับมาคุมปราสาทอีกครั้ง วลาดสามารถอยู่ได้ โดยที่เขาไม่ต้องกินไม่ต้องหลับ แต่เขาจะต้องกินเลือดของมนุษย์เพื่อให้ยังมีชีพอยู่
นั่นคือเหตุผลที่โลกเรียกเขาว่าแดร็กคูล่า เจ้าชายแห่งรัตติกาล ก่อนจะมีหนังเรื่อง Before Sunshine หรือ Twilight ที่เป็นหนังแสนโรแมนติกของ vempire แดร็กคูล่าจริงๆ เขาก็คือเจ้าชายวลาดที่ 3 แห่งแคว้นวลาเคีย อยู่แถวโรมาเนีย ศตวรรษที่ 15 เขาได้สมญานามว่าเป็นเจ้าชายที่แสนโหดอำมหิต สมัยก่อนนะครับวลาดเนี่ยเวลาเขาจะฆ่าศัตรู เขาจะใช้ไม้เสียบทะลุร่าง มีบันทึกไว้ว่ามีศพที่โดนวลาดเนี่ยนะครับฆ่าไม่ต่ำกว่า 20,000 ศพนี่แหละครับ ศิลปะแห่งความน่ากลัวของเขา แต่เขาไม่ได้ฆ่าคนแบบมั่วซั่ว วลาดปกครองแผ่นดินโดยใช้หลักการของจิตวิทยา เพื่อปกป้องอาณาจักรของเขา ถ้าใครทำผิดจะโดนเสียบหัวประจานทั้งโคตร ก็ได้ฉายาว่าวลาดจอมเสียบนั่นเองครับ ตำนานนี้ถูกนำมาเขียนใหม่โดยชาวไอริชที่เขาชื่อว่าบราม สโตเกอร์ในปี 1897 ทุกคนรู้หรือไม่บรามสโตเกอร์ไม่เคยไปโรมาเนียมาก่อนเลย แต่สงสัยใช่ไหมว่าทำไมเขาถึงเขียนได้ เขาศึกษาข้อมูลจากหนังสือท่องเที่ยว และเขาก็ได้เรียบเรียงจนเกิดแดร็กคูล่าขึ้นมา แต่แล้ววันเวลาก็เปลี่ยนไปแดร็กคูล่ากลายเป็นสัญลักษณ์ของปีศาจที่มีความรักโดดเดี่ยว มีเสน่ห์ มีความเศร้า และที่ขาดไม่ได้ดูดเลือด นั่นเองครับ ทุกคนจำได้ไหมครับต้นคลิปเนี่ยผมได้บอกไว้ว่าเรื่องนี้มันสามารถอธิบายได้โดยวิทยาศาสตร์นะครับ จริงๆแล้วเรื่องทั้งหมดเลยเนี่ยอาจจะเกิดจากแค่โรคบางชนิดก็ได้นะครับทุกคนโรคแรกนะครับโรคพอไฟเรียโรคพอไฟเรียเนี่ยเป็นโรคพันธุกรรมนะครับสร้างเม็ดเลือดผิดปกตินะครับแพ้แสงแดดหนักมากนะครับถึงขั้นออกจากบ้านไม่ได้เลยนะครับทำให้ผิวเนี่ยนะครับพุพองและไหม้นั่นเองครับทุกคนโรคที่2คือโรคพิษสุนัขบ้าอาการนะครับทุกคนก็คือการคลั่งกลัวน้ำกลัวแสงแดดน้ำลายฟูมปากและถ้าใครเป็นโรคนี้นะครับกัดคนได้จริงๆ 3. การฝังศพผิดพลาดต้องย้อนไปสมัยก่อนนี้นะครับทางแพทย์นะยังไม่รู้จักภาวะโคม่าหรือตายเทียมนั่นเองทุกคนครับมันมีอยู่เคสนะครับเขาได้หมดสติแต่ว่าทางแพทย์เนี่ยคิดว่าเขาตายแล้วก็เลยนำไปฝังซึ่งพอฝังกลบดินเสร็จแล้วเนี่ยนะครับศพที่เขาหาว่าตายแล้วนะครับดันตื่นขึ้นมาแล้วก็เอาเล็บเนี่ยนะครับข่วนกับโลงข่วนกับอะไรขึ้นมานะครับทีนี้เนี่ยชาวบ้านก็ได้ยินเสียงเขาเขาก็เลยขุดขึ้นมานะครับปรากฏว่าเขาได้เห็นรอยเล็บรอยอะไรจึงคิดว่าเขาได้ตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะดูดเลือดกับคนแน่ๆเลยนี่แหละครับเป็นที่มาของวิทยาศาสตร์สามารถอธิบายได้ซึ่งปัจจุบันนี้นะฮะก็ยังมีเหล่านักวิทยาศาสตร์ได้มาทดลองยังหาคำตอบอยู่นะฮะว่ามนุษย์เราจะสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้นานแค่ไหนและได้มีการทดลองเกิดขึ้นแล้วนะครับที่ชื่อว่า Young Blood Experiment เขาได้นำเลือดนะฮะจากหนูตัวที่อายุน้อยอยู่นะฮะไปใส่ให้กับหนูตัวที่อายุแก่แล้วนะครับผลปรากฏออกมาว่าหนูตัวที่อายุแก่เนี่ยสามารถแข็งแรงขึ้นอายุยาวนานมากขึ้นกล้ามเนื้อฟื้นฟูได้ไวมากขึ้นและที่สำคัญสมองไวขึ้นฟังดูคุณไหมครับแต่สุดท้ายแล้วนะฮะก็ยังไม่มีหลักผลนะครับชี้ชัดแน่นอนว่ามันสามารถใช้กับคนได้จริงๆนะครับแล้วก็มีคนรวยบางกลุ่มนะครับจากอเมริกานะครับทุ่มเงินนะครับเพื่อที่จะได้ทำการทดลองในครั้งนี้นะครับกลุ่มแพทย์นะครับเรียกคนกลุ่มนี้ว่า Vampire Therapy ครับและในตอนนี้ทุกคนครับนักวิทยาศาสตร์นะครับเขาก็กำลังศึกษาค้นคว้านะครับในวัยชราพยายามทำทุกทางนะครับให้คนเหล่านั้นมีอายุที่ยืนยาวมากขึ้นนะครับสุดท้ายแล้วนะครับเป้าหมายของการค้นคว้าของวิทยาศาสตร์ในครั้งนี้นะครับเพื่อที่จะทำให้มนุษย์ได้กลายเป็นอมตะนั่นเองครับและโครงการนี้นะครับทุกคนนะครับชื่อโครงการว่าโครงการแดร็กคูล่าเลยครับหวังว่าในอนาคตนะครับคนเราทุกๆคนจะเป็นอมตะนะครับแต่ ต้องมีความรักนะครับ ถ้าถามว่าตอนนี้นะครับยังมีคนเชื่อเรื่องแดร็กคูล่าอยู่ไหมนะครับ ตอบได้เลยว่ามีนะครับทุกคน กลุ่มนี้นะครับเขาเรียกว่ากลุ่ม Real Life Vampire ครับทุกคนฮะ เป็นการดื่มเลือดของบุคคลเนี่ยแหละครับ แต่ว่าไม่ใช่การที่เรานั้นไปดูดที่คออีกคนหนึ่งนะฮะ ไม่ใช่ แต่ว่าเป็นการที่เราดื่มเลือดเล็กน้อยจากคนที่ยินยอม เพื่อความเชื่อนะครับของทางจิตวิญญาณนั่นเองนะครับ บางคนนะครับเขาเชื่อว่าทำแบบนี้แล้วนะจะเป็นการเยียวยาทางจิต vempire ก็ได้เปลี่ยนความหมายไปแล้ว เป็นตัวแทนความเชื่อเรื่องของความรัก ความเดียวดาย ความเหงา และไม่ใช่ปีศาจต่อไปครับ แล้วเรื่องจริงนะครับที่หลายๆคนไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะครับเกี่ยวกับแดร็กคูล่านั่นเองนะครับ ข้อแรกครับปราสาทของแดร็กคูล่านะครับ Bran Castle จริงๆแล้ววลานไม่เคยอยู่เลยนะครับ ข้อ2ครับบรามสโตเกอร์เนี่ยเขาไม่เคยไปโรมาเนียจริงๆนะครับ เหมือนที่ผมพูดไปต้นรายการนะฮะว่าเขาแต่งทั้งหมดมาจากหนังสือท่องเที่ยวนั่นเองครับ ข้อที่3ครับในยุคกลางนะครับมีหลายๆศพพบว่ามีอิฐอยู่ที่ปากนะครับ เพราะเขาเชื่อว่าฟื้นขึ้นมาแล้วจะไม่สามารถกัดคนได้นะครับ ข้อที่4นะครับในวัฒนธรรมของเอเชียที่มันคล้ายๆกับแดร็กคูล่านะครับของไทยเราจะเป็นปอบกระสือ หรือถ้าพูดง่ายๆมันก็คือ vempire ทุกคนนะครับกัดคอเหมือนกัน ผมว่านะครับสุดท้ายแล้วแดร็กคูล่าไม่ได้มีจริงนะครับทุกคน แต่วลาดเขามีจริงๆนะครับเขามีเรื่องราวของเขานะครับ กาลเวลาผ่านไปมีคนมาเติมแต่งจนเรื่องของเขากลายเป็นตำนานที่ไม่ตายซะเอง ส่วน vempire นะครับถ้าในมุมของวิทยาศาสตร์ vempire เปรียบเทียบเสมือนกลัวความแก่กลัวความตาย กลัวการสูญเสีย และมันก็คือภาพสะท้อนนะครับของมนุษย์คนหนึ่งอยากได้ความรักที่ดี อยากอยู่กับความรักที่ยืนยาว อยู่ไปชั่วลูกชั่วหลานนะครับเป็นอมตะนั่นแหละครับคือเรื่องของ vempire ทั้งหมดในวันนี้ครับ ถ้าคุณชอบรายการแบบนี้นะครับ ยังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วยละกัน หรือคุณมีข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้เลยนะถ้าวันนี้เนี่ยผมพูดอะไรไปผิดพลาดข้อมูลไม่ครบก็ขออภัยด้วยละกันนะฮะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจละกัน ถ้าคุณชอบรายการนี้คอมเมนต์มานะฮะหรือคุณรู้เรื่องราวอะไรก็คอมเมนต์มานะครับ ผมจะได้รู้ว่า EP 2 ต่อไปควรจะทำเรื่องไหนดีนะฮะ ยังไงวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับหลับฝันดีทุกท่านนะฮะอย่าลืม ห่มผ้าเพลงต่างให้ดีนะครับ ระวังคืนนี้ จะโดน vempire ดูดนะฮะ แล้วเจอกันครับ ไม่ใช่ เฮ้ยกูเก่งงั้นเลยเนี่ยจำได้ไงวะเขาเรียกกลุ่มนี้ว่า vampire therapy
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเราเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอา
ไม่ใช่ เขาเรียกกลุ่มนี้ว่า vampire therapy
ไม่เป็นไรเราเอาใหม่เรา
วงการแพทย์นะครับ เรียกกลุ่มนี้ว่า vampire therapy นะครับ ถูกป่ะ
Therapy คนเรากระโหลกคนรู้
หวังว่าในอนาคตนะครับ คนเราทุกๆคนจะเป็นอมตะนะครับ แต่ต้องมีความรักนะครับ กูก็ติดคำอีกแล้วเนี่ย กูเบื่อวะ อาจจะไม่เหมาะกับทางจริงจังว่ะดูทรงแล้ว